ครับมื้อนี้ มีเมนู ท้องถิ่นครับเป็นผัดหมี่เนาะผัดหมี่โคราช ได้มีมาจากตลาดสด เป็นผลิตเองขายเองเลยนะห่อละ20 บาทนะมื้อนี้เราจะ มาผัดใส่หมู แล้วก็ใบผักแป้น น้ำมะขามเปียกครับอุปกรณ์เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ครับ เป็นเมนูขึ้นชื่อของชาวโคราชนะครับผัดหมี่ ขั้นตอนการเฮ็ดก็ปรุงน้ำเครื่องปรุงกันครับ ใส่รสดีไว้ก่อน ไปก็เป็นน้ำมันหอยครับ
สูตรนี้เราจะปรุงทีเดียวไปเลยข้างในรอบ
เฮ็ดอาหารก็บ่ต้องขี้คร้านครับต้องเฮ็ดด้วยความ สัตย์จริง
3 ช้อน 2 ช้อน
3 ช้อน2 ช้อน
2 ช้อน
2 ช้อนนะ
น้ำหอย ตามด้วย
ฝาขาวครับ
มีฝาเขียวก็ใส่ฝาเขียวได้
อันนี้อะไร
สูตรโคราชใส่เต้าเจี้ยวด้วย
เต้าเจี้ยวพี่น้อง
เต้าเจี้ยว2 ช้อน
ใส่มันเป็นหยัง
มันเป็นผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราชต้องใส่บ่ ปรุงเครื่องไว้เลยพี่น้องครับคน
ตามด้วยซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
1 ช้อนชาก็ได้
กาวพี่น้องครับซ้ำ
ให้มันแบบดำซื่อ
หอมนะครับหอมแล้ว
ตามด้วยมะขามเปียก มีใส่3 ช้อนชาเอ้ย3 ช้อนโต๊ะ บ่เปรี้ยวหลายเนาะ เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลาย เดี๋ยวแต่คนมาเปรี้ยวเด้อ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ คนสุดอีกที
ละลายมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวไปหนึ่ง
ตามด้วยพริกป่น
พริกป่นเนี่ยคั่วเองนะ หอมๆอย่างคนคั่วมาให้มันคั่วเองปลาคนคั่วมาให้
พริกป่นอย่างสักช้อนหนึ่งเนาะ เผ็ดบ่
หอมผักหอมแนว คนเจียวซอยจุกเนี่ย คือเจียวสนุก
นี่น้ำของเรา
โอ้ถ้ากินแล้วไปน้องไงตำนี้ก็ แซ่บ
เล็กน้อยทำให้ยังไม่ดำ โอเคลงไปเตรียมกระทะได้ครับทีนี้
ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพอเดือดครับ
นี่ ก็ให้ใส่หอมสูตรโคราช
อ๋อสูตรนี้ใส่หอมเจียวครับ
ใส่หอมบ่แม่น
ผัดหอมเจียวครับ
บ่ใส่กระเทียม บ่สูตรผัด ลงด้วยหมู
หมูลงไปผัดล้วนกันครับ
หมู ใส่สันคอ
ใส่สันคอ
ไม่ค่อยนิ่มแซ่บ เพราะว่าหมูเป็น สุก ผัดจนหมูสุก รอให้หมูสุกสักหนึ่ง
ผัดหมูพอสุกเลยครับแล้วเราปรุง เครื่องที่เราเตรียมไว้
น้ำ
น้ำมะขาม เปียกผสมกับเครื่องปรุง
น้ำซอสน้ำ ผัดโคราชเนาะ
หอมมากครับพี่น้องครับ
เป็นกะปิใส่ละพี่ ล้างถ้วยจักหน่อยก่อน
อืม
ก็จะคั่วมันหอมมันเราก็เติมน้ำ น้ำที่มันจะบ่พอเด้ เพราะมีเขาแห้ง
มันดูดน้ำเนาะ
เพราะมีเขามันแห้งไงต้องเติมอีก50 ml หอมไป เคี่ยวให้กับขามันเข้ากันเนาะ เติมน้ำ
มาเติมน้ำไปอีกครับพี่น้องครับน้ำยังไม่พอครับเพราะว่า เส้นหมี่จะดูดน้ำยังครับเลย เติมน้ำให้มันจงเลี้ยงเลยพี่น้อง
ชิมรสชาติ
เราก็เอาเลยตามแต่ใจคน
เป็นไง
แม่ครัวเลย
ไม่เป็นหรอก
ตั้งน้ำให้เดือดครับ เราก็จะใส่หมี่ลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
โอ้ยังไง
อันนี้มีแท้ๆครับ
สั่น
มีบ่มีฉลากบ่มีห่อหรอกเพราะว่าเป็นมีเพิ่นเฮ็ดเองนะเส้นสด แบบ สินค้าพื้นบ้านสินค้าโอท็อปเพิ่น ทำขายในเฉพาะโคราช จังหวัดอื่นก็สามารถเอาไป ปรุงอาหารไปเฮ็ดกินผัดกินก็ได้ครับ
บ่หลายไปหน่อยจิพอ หลายบ่
แล้วแต่กินหมดไม่หมดก็แล้วแต่
เดี๋ยวมันหลาย
เส้นใสมากเลยพี่น้องครับ ใสแก้วเลย อันนี้20 บาทไม่ได้เป็น3พับ3จีบนะเพื่อนเรียกไงล่ะ สามจีบเพื่อนอะ3,000 พันมือขึ้นแบบ ใส่น้ำมาบนดูดน้ำพี่น้อง ใส่น้ำน้อยมันก็บ่เพียงพอนะท่าน ถ้ามันเพียงพอกับเส้นที่เราลงไป
เป็นเส้นแห้งบ่แม่น
ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นมันจะยุบลงไปนะ เริ่มจะยุบลงไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยขามาห่อนแท้
น้ำไม่พอเราก็เติมน้ำไปเรื่อยครับเพราะว่าน้ำมันเส้นมันดูดน้ำ น้ำนี้ เติมเพียงพอต่อเส้นเส้นเท่าไรก็ต้องเติมน้ำไปหลาย
เบอร์3ครับน่าจะเติมน้ำจัก ลิตรขึ้นแล้วเนาะ ไปได้แล้ว
ขอไฟพี่น้องเลย ชุนเขาดังมันเป็น ทั้งจำทั้งน้ำมูกไหลเลยมัน
แป๊บนึง
อากาศก็ร้อน
เดือดแล้ว
โอ้โหในสุดก็
ได้ที่แล้ว
เป็นผัดหมี่เรียบร้อยแล้วครับเส้นก็อ่อนนุ่ม
ตามด้วยครับแป้น
เติมผักน้อยหน้า
ผักแป้นด้วยค่ะต้องใส่ผักแป้น
ผักแป้นมันก็คันสมนะ
ผักเพิ่มคนไทยเอื่นกัน
อันนู้นมีกับผักบัวกันครับ
เอื่นกินช่ายสิ ไม่เอื่นอย่างผักแป้น ภาษาไทยอ่ะ
ตอนนี้โอกาสอากาศ ประมาณ 7-8 โมงเช้าโคราชนี่ร้อนคักมาในไปน้องเลย ยืนอยู่ใกล้เตานะเหงื่อไหลแบบเป็นน้ำเลย
เรียบร้อย
ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีครับ หน้าเตาเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับมี ตะครุมีโคราชครับ ก็ คิดอยากกินเนาะก็เลยหามาผัดเบิ่งเออน่ากินนะพี่น้องครับรสชาติก็คิดว่าจะใช้ได้ด้วยยังไม่ได้ชิมครับเนื้อสีสันก็น่ากินพอแห้งแล้ว
ไปเลยไปกินเลย
อ่ะ จะไป ทำพิธีซิมจังหน่อยพี่น้องครับว่ามันรสชาติดีเด็ดขาดสำไหนเนาะ พอกันอยู่ตัวอาหารพี่น้อง ตอนโอ้ยกินที่ร้อนๆนะพี่น้องครับกันเย็นบ่แซ่บเลย เส้นอยู่แบบนี้ครับมันเหนียวนุ่มมาก อ่ะซิมกันพี่น้องเลย แซ่บครับ แต่นอกเหนียวนุ่มนิดนึง แล้วก็ รสชาติเผ็ด เผ็ดแต่เพราะว่าเขาปรุง ใส่พริกป่นพริกผงมาก่อน สายเส้น
เป็นได้รสชาติ
แซ่บ